You know the words you told me, love me till the day I die.
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
อ๋อแอดเพิ่มมังงะเรื่องใหม่อีกแล้วนะคะ เรื่องนี้คือแบบ แอดแบบตอนแรกแอดก็แบบไม่ไม่ได้อ่านนะคะแบบ เออ มังงะเรื่องนี้ก็อยู่ในเพจ พายฟอรี่ ถ้าว่างก็ขยันมาแอดก็เข้ามาดูแบบแอดก็มาอ่านประมาณเรื่องแบบ อืมมาอ่านแบบเอ่อการครอบครองภรรยาสุดพิเศษของนายน้อยใจเสือค่ะแอดก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วเมื่อวานแอดไปอ่านมา สำหรับแอดแอดคิดว่ามันสนุกมากๆแล้วคนดูก็แบบไม่ใช่ว่าจะชอบประเภทเดียวกันทั้งหมดแอดก็เลยตัดสินใจว่าจะเพิ่มแนวนี้มานะ จะพูดไงดีมันเป็นแนวรักวัยเรียนนะคะ การแอบชอบคือชื่อชื่อหนึ่ง คือสิ่งที่ต้องเก็บซ่อนไว้แต่ก็กลับโดน เก็บเอาไว้แค่กับตัวเองไม่ได้ ชื่อ คลืดคลืดคลืด มุมหนึ่งเท่ากับมุมสองมุมที่สามเท่ากับร้อยแปดสิบองศา ซางจื้อค่ะ เมื่อกี้ครูพูดอะไรไปบ้างไหนลองตอบมุมที่สี่มาสิมุมที่สี่เท่ากับเจ็ดสิบสี่ <laughs> มุมที่สี่เท่ากับเจ็ดสิบสององศาค่ะ ตอบถูกเฉยเลย รู้ว่าตอบถูกก็เลยไม่ฟังงั้นเหรอ อย่าคิดว่าจะโชคดีจนจนได้สอบได้คะแนนเต็มทุกครั้งนะหนูสอบได้เต็มทุกครั้งคงไม่ใช่เป็นเพราะโชคช่วยหรอคะ ก็จริง ยังจะกล้าเถียงอีกเฮ้อเธอเก่งขนาดนั้นทำไมไม่มาสอนแทนฉันเลยล่ะ ถ้าให้หนูเป็นคนสอนแล้วครูจะทำอะไรล่ะคะ หัวเราะกันหมดสวยละเหมือนจะพูดอะไรพี่ สามจื้อพรุ่งนี้เธอพาผู้ปกครองของเธอมาด้วย เสียงกริ่งเลิกเรียน ถอนหายใจ ฮึ สองจื้อ เธอไปยั่วโมโหหัวล้านเฉินมาเหรอเดือนนี้แม่เธอโดนเชิญมาตั้งสองครั้งแล้วนะเพื่อนสนิทสางจื้ออินจันหรู ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันไปกวนเขาตอนไหนอะ อะไรอะไรก็แต่เชิญผู้ปกครองสมกับเป็นเธอจริงๆได้คะแนนสอบเต็มร้อยแต่เรื่องอื่นไม่พัฒนาเนี่ยสิ เอ๊ะ สางจื้อไปร้านหนังสือกันมา ไปร้านหนังสือเหรอทำไมอะ ไปหาฟู่เจิ้งชูไงเธอนั้นเขานี่ไม่ไป ถ้าจะเก่งขนาดนี้ทำไมไม่ไปต่อกรกับหัวร้านเฉินเลยล่ะ ทำไมไม่ไปล่ะ ฟู่เจิ้งชูออกจะหล่อนะ กด หล่อตรงไหน ฉันว่าเธอควรไปตรวจสายตาที่โรงพยาบาลนะ พี่ มหาลัยของพี่ใกล้ปิดเทอมแล้วใช่ไหมะ พิมพ์อย่างรวดเร็ว พรุ่งนี้กลับบ้านได้มะ มีอีกหลายคนเลยนะ ที่คิดว่าเขาหล่อไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวซะหน่อย อืม ถ้าพวกเธอรวมกลุ่มน่าจะไปด้วยกันได้ นี่ เธอไม่ไปจริงดิ ไม่ไป อ๋า หรือเพราะเรื่องเชิญผู้ปกครองเธอกลัวแม่ด่าเหรอ งั้นครั้งนี้เปลี่ยนเป็นพ่อไปไหมล่ะฉันจะไม่พาใครมาสักคน แล้วเธอจะทำยังไง ถ้าพ่อแม่เธอไม่มาหัวรัดฉันต้องโทรตามแน่ๆในที่สุดพี่ชายแท้ๆของฉันก็มีประโยชน์ละ ติ้ง ตอบมาแล้ว ถ้าเธออยู่ฉันก็ไม่กลับพา ซางจื้อ รู้งี้ไม่น่าเป็นศัตรูกับพี่เลย ด้อมด้อมมองมอง จื้อจื้อกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ กินปูนร้อนท้อง ชื่อเล่นจื้อจื้อ ยุ่งยากจริงแต่ยังไงก็ตามห้ามให้พ่อแม่ไปโรงเรียน ทำไงดีพอดีแล้วนี่ไปให้พี่ของลูกที่ห้องหน่อยสิ แล้วก็นะเขาพาอะไรนะพี่กลับมาแล้วเหรอคะ ขัดจังวะ ดีเหลือเกินรอดแล้วเรา ใช่ใช่เขาเล่นบาสอยู่แถวนี้เลยกลับมาอาบน้ำนะ รับมาอย่างเร็วหมุนตัวฟิว ลูกคนนี้วันนี้เป็นอะไรเป็นนักกระตือรือร้นกับพี่ชายตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่จ๋าหมดใจ เอ๋ นั่นคือครั้งแรกที่ฉันได้พบกับต้วนเจียซุย ไม่รู้ว่าพ่อกลิ่นบุหรี่ในห้องหรือ เปล่าที่ทำให้ฉันสับสนดับบุหรี่ พี่ทำไมเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ในดวงตาของเขาเหมือนกำลังยิ้มอยู่ หืม นี่พี่ฉันจริงดิ ไม่ได้กลับบ้านแค่แค่แค่ไม่กี่ เดือนเองก็ถอยหลัง พี่ไปสัญญกรรมมาเหรอ เรื่องราวของพวกเราเริ่มต้นจากความเข้าใจผิดที่แสนจะไร้สาระ อืม ใช่ พ่อแม่หนูราหรือยังอะเด็กน้อย มาดูใกล้ๆสิ พี่ไปสันมาแล้วรอไหม เอ๊ะ เด็กผีหลีกไป อ้าปะปะพี่ ทำไม ตกใจที่ฉันรอละสิ เหรอ <laughs> งั้นคนนี้ใคร ไม่รู้จักฉันแล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเรียกฉันว่าพี่อยู่เลย สนิทกันจังนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ฉันคิดว่าคนนี้เป็นพี่ฉันได้ยังไงเนี่ย เขาต้องคิดว่าฉันเป็นเด็กโง่แน่ๆ ลุกของตัว พี่ชื่อต้วนเจียสวีเป็นพี่ชายของ <laughs> เป็นพี่ของเพื่อนพี่ชายเธอ เป็นเพื่อนของพี่ เป็นเพื่อนของพี่ชายเธอ ลิ้นพันมาก รูเมทนะ อ๋อ ก็อย่างที่แอดเคยบอกนะแอดต้องอ่านเร็วเพราะแอดรีบมังงะเรื่องนี้ยาวนะ ซังเยียนดูเหมือนฉันกับนายจะหน้าคล้ายกันนะ นายควรไปส่องกระจกนะ เหมือนจริงแหละตอนแรกที่แอดอ่านนะคะแอดก็ไม่ได้สังเกตนะ <sighs> ก็งงหมดทำไมพระเอกมีสองคน แต่เมื่อกี้เด็กนี่ถามฉันว่าไม่ เอ้ยโยนทิ้งเลยเหรอ ไปศัลยกรรมมาเหรอ เออ หืม เด็กผีเออ แกคิดว่าฉันจะสั่นให้เหมือนหมอนี่งั้นเหรอ ฉัน ฉันเป็นหมอนี่ ฉันจำเป็นต้องทำด้วยเหรอ จะจะไม่จำเป็นได้ไงพี่ควรทำอย่างมากเลยล่ะ แม่ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าพี่พาเพื่อนมาด้วยแล้วในห้องก็มีแค่เขา ถ้าถ้าหนูเข้าใจผิดก็เป็นเรื่องปกติดีนี่ ปกติตรงไหน สมองเธอมีปัญหาเหรอ เธอเนี่ยโง่ พี่ พี่สวยแน่ ไม่เอาหน้าไม่ลงมั้ง ห้องรับแขกเกิดอะไรขึ้น ต้วนเจียสวีนายรังแกน้องฉันได้ยังไง ฮะ แม่คะอืม พี่พี่เขาตีหนู เจ้าลูกบ้ารังแกน้องอีกแล้วเหรอใส่หัวรัวๆ แถมรังแกต่อหน้าคนอื่นอีกแกออกมาเดี๋ยวนี้มันมันผมผมผม ปังฉันร้องไห้แล้ว ฮึ ฉันเสแสร้ง ไม่ร้องไห้แล้วเหรอ เขิน ดึง ฉันหน้าหน่อย จบแล้วตอนแรกจะให้พี่ไปโรงเรียนแต่ตอนนี้ คงต้องเขาแล้วพี่ อะไร พี่ ช่วยฉันหน่อยได้มั้ย ช่วงคำถาม สำหรับคนขาดแคลนพี่ชายลองเล่ามาซิว่าอยากได้พี่ชายแบบไหน A ปากแข็งแต่อ่อนโยน B ตามใจทุกอย่างและอบอุ่น C ผู้ชายแสนเย็นชาและหน้าเนื้อใจเสือดีชอบออกกำลังและมีกล้ามหน้าท้อง E ฉันอยากได้ คอมเมนต์เลย เม้นมาสิเม้นเม้น พรุ่งนี้พี่ว่างมาถ้าพี่ชายบอกว่าไม่ว่างล่ะ ไม่ได้นะ พี่ต้องว่างถ้าพี่ไม่ว่างฉันจะฉันจะฟ้องแม่ว่าพวกพี่สองคนรุมแกล้งฉันสองหนุ่มรุมตีไงล่ะสองหนุ่มรุมตีเลยเหรอ เด็กน้อยมันไม่มีเหตุผลเลยนะ ฉันยังเด็กเลยไม่รู้ว่าจะมีเหตุผลไปทำไมไร้เหตุผลและอวดเบ่ง งั้นบอกมาก่อนว่าพรุ่งนี้เธอจะให้พี่ทำอะไร พี่แกล้งทำเป็นพี่ชายแท้ๆของฉันแล้วไปพบครูได้มั้ย โดนฉันผู้ปกครองเหรออืม งี้นี่เอง งั้นให้พี่ชายของเธอไปโรงเรียนสิมาขอให้ฉันช่วยทำไมก็เมื่อกี้ฉันใส่ร้ายเขาไปขนาดนั้นเนี่ยนะ แล้วถ้าเขารู้เรื่องนี้เขาต้องฟ้องแม่แน่ๆพี่ชายเธอไม่ใช่คนแบบนั้นนะ จงกลืนน้ำลาย หลีกทางด้วยอัตโนมัติ ปะ รับ เด็กน้อยครั้งหน้าเจอกันนะ ครั้งหน้าเรายังไม่ได้ตกลงกันเลย พวกพี่กลับกันเร็วจังเย็นขนาดนี้แล้วทานข้าวที่บ้านก่อนค่อยกลับสิ ครั้งหน้านะ ครั้งหน้าอะไรเนี่ยหรือที่คุยกันเมื่อกี้แล้วเหรอหรือเพราะอายุเยอะก็เลยความจำเสื่อมแล้ว ครั้งหน้าคือเมื่อไหร่พวกเธอเป็นอะไรไปเพิ่งเจอกันครั้งแรกแต่ทำอย่างกับว่าจะเป็นจะตายถ้าไม่ได้เจอกันอีกแสดงเป็นองค์หญิงกับมันล้อหรือไงแล้วจากชั่วนิรันดร์ ต้นเจียสวีน้องฉันเพิ่งสิบสองนะสิบสามแล้วยะ สิบสามแล้วเหรอเนี่ยมสองเหรอโรงเรียนอะไรมหนึ่งค่ะ เอ๊ะ โรงเรียนมัธยมสวีหรือ ห้องมหนึ่งทับหนึ่ง ห้องมเอ้ยมหนึ่งห้องหนึ่ง ฉันชื่อซางจื้อจื้อที่แปลว่านิสัยเด็กน้อย นี่แกพูดรายงานอยู่หรือไงฮะ งั้นแล้วเจอกันนะซางจื้อน้อย รู้ไหมว่าข้างหน้าคือเมื่อไร มัวโอเออยู่นั่นแหละกลับมหาลัยได้เหรอ อ๋อ กล้ามาบีบแก้มฉันเหรอ เจอกันครั้งแรก เขาบังอาจมาบีบแก้มฉัน แล้วก็เรียกฉันว่าซางจื้อน้อยตึกตัก น้องนายโดนเรียกผู้ปกครองเลยมาถามฉันว่าช่วยไปพบครูหน่อยได้ไหม มีหน้าถึงชวนนายกินข้าวที่บ้านว่าแล้วต้องมีแผนอะไรสักอย่าง พรุ่งนี้ฉันมีธุระไปไม่ได้ ถ้านายไม่ว่างก็อย่าสนใจเยอะนั่นเลยเดี๋ยวฉันบอกแม่ก่อน ไม่มีก็ต้องมี ฉันชื่อซางจื้อจื้อที่แปลว่านิสัยเด็กน้อย อุ๊ ก็ไม่ควรโกหกเด็กนี่เนอะ